วัฏฏะสงสารเต็มไปด้วยภยันตราย เพราะนั่นคือโทษของวัฏฏะ ดังที่พระพุทธองค์ท่านได้ทรงตรัส เพราะวัฏฏะสงสารนี้ กำหนดที่สุด และก็เบื้องต้นมีได้ ในเมื่อเหล่าสัตว์ ถูกอวิชชาเป็นเครื่องกางกั้น ถูกตัณหาผูกพันเข้าไว้ ก็ย่อมจะต้องท่องเที่ยวไปไปมามา อยู่ในที่สุด และก็เบื้องต้น ย่อมไม่ปรากฏเลยดังนี้แหละ อุปมา Phra Maha Chanok ท่านได้ทรงว่ายน้ำ ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ มหาสมุทรก็เปรียบวัฏฏะ ขนาดผู้ที่สิ้นกิเลสแล้วก็ยังหวั่นไหว นั่นคือธาตุขันธ์หวั่นไหว แต่เวทนาไม่สามารถซึมซาบเข้าถึงจิต จึงให้ละชั่วสร้างกุศล ทำจิตให้ผ่องใส เมื่อพอเพียงบรมสุขก็เป็นที่ไป